สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ที่ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาออกล่าแล้วครับ ถึงเวลาออกล่าแล้วครับ เต่าโบโบสายล่าศรีสะเกษออกถึงเวลาแล้วครับ พี่น้อง ว่าจะไปหมายขี่รถเลาะครับ ไปเจอกันอยู่หมายเด้อครับเด้อ ไปสิไปกับไปเด้อครับ ตามไปครับ ตามไป มาลุ้นด้วยกันครับว่าคืนนี้จะได้กี่แต้มนะครับ หมายเป็นหมายลับครับ เจอกันครับ เจอกันที่หมายครับ สวัสดีครับ โบโบสายล่าศรีสะเกษครับ พรุ่งนี้ คืนนี้จะได้กี่แต้มนะครับ รับชมด้วยกันครับ สวัสดีครับ พี่น้อง นี้ก็มาช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ ต่อโบโบสายล่าศรีสะเกษครับ มาดูครับผลงานครับ ต่อโบโบคู่ใจผมครับ ไม่เกิน 5 นาทีครับ โดดมาแต่ไกลเลยครับ โตหนูครับ โตหนู <coughs> ใส่สวยๆครับ เอาครับ ถ้าไปเบิ่งอีกน้ำอีกแต้มหนึ่งครับ ว่าสิมีบ่ครับ ผมเบิ่งผลงานครับ สวัสดีครับ